หลังจาก 42 กิโลเมตรอันยาวนานครับ ได้ยินกันกำมาเลยกำมาเลย อีก 195 เมตรครับ ว้าว หลายคนเริ่มสปรินกันละแต่ผมไม่เอาละ คุณจะได้ยินกัมบาเล่ตลอดทั้งทางเลยนะครับ อารมณ์ประมาณว่าสู้ๆนั่นแหละ แต่ว่า มันตื้นตันนั้นจะดูเด็กๆพวกนี้สิ Thank you Thank you Thank you เห็นไหมครับ อีกนิดเดียว
いろんなパフォーマンスがあってね、まあ、ダンスがあったり太鼓があったりね、そういうのでこうドンと織り交ざって、そういったところに演奏
ใกล้แล้วนิดเดียว
一瞬声を枯らしてね。
โอ้โห เวลานี้ต้องลบครึ่งชั่วโมงอะเนี่ย
まあ、初のフルマラソンということなんですけれども。
เย้ จบแล้ว Yokohama Marathon